กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Maple Story Universe หรือ Maple NFT นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนเกี่ยวกับจุดเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล 10 ถึง 200 จะเป็นที่ไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ในช่วงแรกก่อนเลเวล 60 ผมจะแนะนำให้ทุกคนทำ quest เมืองทั้ง 4 เมืองนี้นะครับ เพราะมันมี quest และมีของรางวัลให้ด้วยนะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ตัวไกด์นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ 4 อันนี้นะครับ i l i n e l Go Beach Liana แล้วก็ Secret Forest นะครับ 4 อันนี้ให้ทำไปเลยนะครับ มันจะจบตรงที่เลเวลประมาณ 60 นะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไป grinding level กันเองต่อนะฮะเพราะว่ามันมี quest บังคับ แล้วมันได้ของรางวัลด้วยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะไปตีมอนตัวไหนต่อเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ถัดมาเผื่อใครที่จบ quest ทั้ง 4 เมืองแล้วมันยังไม่ 60 นะ อาจจะ 50 ไปปลายๆให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่ได้ถึงเลเวล 62 นะ โดยประมาณนะครับ ก็คือเราจะมาตีหมูป่าตรงนี้นะครับ แบบนี้นะทุกคน ตรงนี้นะครับ นี่เป็นหมูป่าเลเวล 55 ตรงนี้นะครับ เราก็ฟาร์มตรงนี้ต่อไปได้จนถึงเลเวล 62 นะครับ พอเราเลเวล 62 แล้วเนี่ย เราจะย้าย map มาที่ Silent Swamp อันนี้นะครับมาตีไดโนเสาร์น้อยน่ารักตรงนี้นะฮะ <laughs> ก็ตรงนี้เนี่ยเราจะอยู่กันได้ตั้งแต่ 62 ถึงเลเวล 75 นะทุกคนเราก็ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆ ชิวๆไปเลยนะฮะ นี่มันจะเป็น map ที่เป็นชั้นๆ แบบนี้นะ ลงมาข้างล่างขึ้นข้างบนใหม่นะครับ แล้วก็ loop ไปแบบนี้นะ มาจะถึงเกือบครึ่งทางของเราแล้วนะครับ ในช่วงเลเวล 75 ถึง 87 เราจะมาอยู่ที่ Orbit ตรงนี้นะครับ Stairway to the Sky map ที่ 1 นะครับ map ตรงนี้นะครับ เราจะอยู่จนถึงเลเวล 87 นะครับผม นี่มันก็จะเป็นชั้นๆ แบบนี้นะครับ เราก็ loop ไปนะครับ บนลงล่างเสร็จปั๊บกระโดด เด้งดึงตรงนี้ขึ้นมา ฟาร์มใหม่วนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล 87 ในช่วงเลเวล 87 ถึง 95 นะครับ ให้ทุกคนมาที่ map นี้นะครับของ Sunset Road นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีมอนเลเวล 89 กับ 90 อยู่ตรงนี้ครับ เราฟาร์มตรงนี้ได้จนถึงเลเวล 95 นะทุกคน เราฟาร์มซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงเลเวล 95 ถึง 110 นะทุกคนถัดมาเราจะมากันที่ map นี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ Minar Forest นะครับ เราจะมาตีมอนตัวนี้ที่ชื่อ Dark Rash นะครับเวล 104 นะ map เนี้ยมันดีตรงที่ว่าดูทุกคน ดูดิ มอน spawn เยอะมากๆนะครับ map กว้างมอนเยอะมากๆนะครับเลเวล 110 ถึง 120 เราจะอยู่กันที่ map นี้นะครับ Toy Factory นะ เราจะตีหุ่นตรงนี้เนี่ยนะครับ map layout ง่ายๆนะครับ ก็คือซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วมอนค่อนข้างเยอะด้วยนะทุกคน นี่นะครับตัว map จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ น้องชื่อโรโบเลเวล 113 นะทุกคนตีไปถึงเลเวล 120 ไปเลย มาถึงเลเวล 120 ถึง 135 เราจะอยู่กันที่ map นี้นะครับ Sharp Cliff ที่ 4 นะ นี่ map layout จะเป็นบนลงล่างแบบนี้นะครับ พอเราลงมาข้างล่างสุดปุ๊บ จะมี warp ตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นไปข้างบนใหม่นะฮะ เราก็ตีวนลงไปนะครับ ตีวนไป ก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน map วนไปเรื่อยๆนะครับถึง 135 นะทุกคน 135 ถึง 140 นะครับ เราจะมาตีหุ่นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ map layout เป็นแบบนี้นะครับ มี 3 ชั้นนะ เราก็ตีวนไป 1 2 3 ขึ้นไปข้างบนใหม่นะครับ แบบนี้นะ นี่ครับ map จะอยู่ที่มู่หลางนะครับ มู่หลาง Garden นะฮะ นี่เป็นหุ่นนะครับ Wooden Target Dummy นะ เป็นหุ่น dummy นะครับ เวล 136 นะ เราจะอยู่ตรงนี้ก็จะถึงเลเวล 140 นะครับ เลเวล 140 ถึง 149 เราจะมาที่ map Kerning Tower นี้นะครับ คาเฟ่ชั้น 2 นะครับ เราจะมาตีตัวนี่นะครับ สมูทตี้กับเครื่องทำกาแฟตรงนี้นะครับ ได้จะถึงเลเวล 149 เลยนะ พอเรา 149 เนี่ย แบบเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะถือว่าจะอยู่ยาวพอสมควรนะครับ แล้วเราก็จะมาย้ายมาที่ map นี้นะครับ คาเฟ่ map ที่ 4 นะ จะมีแต่เครื่องทำกาแฟนะครับ คาเฟ่แบบนี้เนี่ยเราสามารถอยู่ได้จนถึง 161 เลยนะทุกคน ยาวๆเลยนะ เมื่อกี้เราอยู่ map 1นี่ใช่ไหมเรามาขวานะครับนี่มาที่ map นี้นะครับ หลังจากเราเลเวล 161 เราจะย้าย map มาที่ Freezing Forest 1 อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับ map จะอยู่ตรงเมืองนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะอยู่ได้จนถึงเลเวล 170 นะ พอเราเลเวล 170 นะครับ เราจะย้ายมาที่ Scorching Forest 2 ตรงนี้นะครับ จริงๆมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะ นี่มันจะอยู่ใน map เดียวกันเนี่ยแหละ เราจะเดินมาจนสุดนี้นะครับ Scorching Forest 2 นะครับ map นี้เราจะอยู่ได้ถึงเลเวล 180 นะทุกคน แล้วก็ฟาร์มตรงนี้ยาวๆไปนะครับ ซ้ายไปขวาบนไปล่างเนี่ย ตรงนี้มันจะมีแพลตฟอร์มอยู่นะครับ 180 ถึง 187 ให้เรามาที่ map นี้นะครับ Weathered Rocky Zone ตรงนี้นะครับ เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้จนถึงเลเวล 187 เลยนะฮะ มอนเยอะนะครับ เยอะมากมอน อยู่ตรงนี้ได้ยาวๆเลยนะครับโค้งสุดท้ายเลเวล 187 ถึง 200 เราจะอยู่กันที่ map นี้นะครับ เราอยู่ยาวๆจนถึงเลเวล 200 เลยนะทุกคน ยาวๆไปนะครับ พูดเพลินนะครับ ลืมดูอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับไกด์ในการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล 1 ถึง 200 มีทั้งการทำ quest ตอนต้นเกม แล้วก็ไปตีมอนใน map ต่างๆ ตามระดับเลเวลนะครับ ใครที่กำลังหาไกด์แบบนี้อยู่ก็จดไว้ได้เลย แล้วเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเผื่อใครที่เบื่อเบื่อการเก็บเลเวลมือนะ ให้ทุกคนมาทำ party quest ตรงนี้ก็ได้ EXP เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลุ้นของแพงได้ด้วยนะ ก็เป็นทางเลือกดูนะครับ นี่ก็จะมีหลายๆ quest แบบนี้ให้เราเลือกทำนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็คือทำได้ 5 รอบนะ ลองดูนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะใครที่เล่นอยู่นะครับ คอมเมนต์คุยกันนะครับ แล้วคลิปถัดไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรเกมอะไรนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เจอกันนะครับ